สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะ วันนี้ตาพารายการของเรามาอยู่ที่โพรงกระต่ายค่ะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกับอาจารย์วรภัทร ภู่เจริญถึงที่มาที่ไป และที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็มีหัวข้อหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากคือเรื่องของการเป็น facilitator นะคะ ซึ่งที่นี่ผลิตฟานะคะ แต่หลายคนค่ะไม่เข้าใจว่าฟาแล้วจริงๆมันคืออะไร แล้วสิ่งนี้มีประโยชน์อย่างไร การเป็นฟาคือใครเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ กับอาจารย์วรภัทร ภู่เจริญค่ะ ไปค่ะ
เมื่อเราเจริญอนุสติ10บ่อยๆก็บรรลุธรรมได้เช่นกัน การบรรลุธรรมมีหลายแบบพุทธเจ้าฉลาดมาก นิพพานเป็นยอดเขาใช่ไหม
ค่ะ
ทางขึ้นมีเยอะแยะเลยเลือกเอาละกัน
โอ้ใช่ เอาที่ถนัด ค่ะ แล้วตอนนี้ตาก็มาอยู่กับอาจารย์วรภัทรแล้วนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เราก็มีหนังสือเยอะแยะเลยเนาะ <laughs> แล้วก็มีเล่มล่าสุดด้วยอาจารย์โชว์นิดนึง 60 ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> แสยิดแล้วค่ะอาจารย์ อันนี้ก็คือเป็นเล่มที่ลูกศิษย์ทำให้
ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน
โอ
<laughs> ก็ทำให้เรา
้เยี่ยมเยี่ยมเลย เทปที่แล้วเราคุยกันไว้ค้างไว้นะคะอาจารย์ ซึ่งน่าจะมีอยู่ในหนังสือบางเล่มแหละเกี่ยวกับฟากับการบริหารธุรกิจนะ เทปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ จริงๆแล้วฟามันคืออะไรเป็นยังไงคะอาจารย์ มันหมายความว่ายังไงคนจะได้เข้าใจถูกสักที
ฟาในความหมายของมันก็คือว่า อำนวยความสะดวกใช่ไหมแต่อำนวยความสะดวกอย่างไรเมื่อมีคนสองกลุ่มคิดไม่ตรงกันหรือสามกลุ่มคิดไม่ตรงกันเนี่ย
ค่ะ
ฟาจะเป็นตัวเชื่อมให้เขา เห็น ร่วมกันและไปสู่เป้าหมายที่ควรจะไปด้วยกัน
อ๋อเข้าใจแล้วก็เหมือน conductor เนาะที่มีเครื่องดนตรีหลายๆอย่าง
เหมือน conductor ก็ได
คนละเสียงแต่ว่าทำยังไงให้มันเป็นเพลงเดียวกันที่ไพเราะได้
้ ถูก
อย่างนั้นประสานสอดประสาน
ใช่สอดประสานหรือปูนกับทรายมันเข้ากันไม่ได้หรอก
ค่ะใช่
มันต้องไปใส่น้ำเข้าไป
ใช่
ฟาคือน้ำ ให้ปูน
เชื่อม
ปูนกับหินก็ร่วมกัน
แล้วก็เกิดประโยชน์ได้จริง
ใช่แล้วเราก็หายตัวไประเหยไปตอนจบ กลายเป็นกำแพงเป็นตึกไปน้ำก็ไม่อยู่ละ
แล้วการจะเป็นฟาเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้หรือว่ามีการฝึกฝนยังไงไหมคะถึงจะเป็นฟาตัวจริงได้
จริงๆแล้ว ฟาก็ต้องมาเรียนเหมือนกันนะฮะ
อาจารย์บอกที่นี่เป็นที่ฝึกฟามากมายเลยยังไงคะอาจารย์คะ
ฟาก็ต้องมาฝึก อะไรอ่ะเขาเรียกว่าการฟังการถามการสร้างกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม Action Learning เพราะว่า ผู้เรียนกับตำราสมมตินี่เป็นหนังสือตำราเล่มหนึ่งเนี่ยแล้วคุณตาเป็นตำราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฟามีหน้าที่ทำให้สองคนนี้ เข้าใจกันได้
หล่อหลวมกันได้หล่อหลอมกันได้
แต่ครูไม่ใช่
อ่า
ครูจะข่มขืนตำราเล่มนี้ให้ครอบงำตา
อ่าไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่แต่ฟาเนี่ยจะให้เข้าใจคนนี้ส่วนคนนี้ก็หัดเข้าใจคนนี้ด้วยตำราไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไปไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผู้เขียนเองไม่เคยมานั่งเจอคุณตาถูกไหม
อ๋อค่ะใช่
แต่ครูจะชอบให้เราเชื่อคนนี้แล้ว
เชื่อไปเลยต้องฟังสิ
ก็สอบตามนี้ซึ่งมันไม่ใช่
อ๋อ
ฟามันจะทำให้ฝั่งนี้ฉลาดขึ้นด้วยนี่ก็ฉลาดขึ้นด้วย
อืม โหคนเป็นฟาต้องมีความอดทนแล้วต้องมีความเข้าใจอย่างละเอียดอ่อนเลยนะ
ต้องรักเขาก่อนอะ
เออ
ต้องมองในแง่ดีของแต่ละคนถึงจะเชื่อมสิ่งที่ประหลาดเข้าหากันได้
อาจารย์คะฟากับโค้ชต่างกันยังไง
ฟาทุกคนล้วนเรียนโค้ช
อ้าวยังไงคะอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อย
คือมันจะมีอยู่2 step
ค่ะ
ผมช่วงนี้ผม เรียกว่า action learning
อ่า
หลอกผู้เรียนไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้รู้ตัว
อืม
แต่พอผ่านกิจกรรมอันนั้นอาจจะเจอความรู้สึกเจออะไรก็แล้วแต่
อืม
กลับมาเนี่ยตอนนั่งคุยกันเรียกว่าโค้ช
อ๋อ
แล้วก็ชวนให้กลับไปทำใหม่
อืม
ถ้าเป็นสายพระป่าเนี่ยการโค้ชก็คือเรื่องของสอบอารมณ์ตอนเช้าอะ
อืมอืมสอบอารมณ์
ใช่ไหม
ค่ะ
กลางคืนผมก็บอกให้ตาเนี่ย
ก็ให้กันบ้าน
ไปเดินป่าช้า
โอ้เออเออเออค่ะ
เห็นไหมอาจจะจัดกุฏิผีดุๆไว้ให้โอเค
<laughs> กุฏิผีดุ กุฏิที่ผีดุอยู่แล้ว
ซึ่งฟาเนี่ยสายพระป่าเป็นกันอยู่แล้ว
โอ้
นี่ผมได้มาจากสายพระป่านะวิชาพวกเนี้ย
โอ
เสร็จแล้วพอตอนเช้ามาก็จะสอบอารมณ์ว่าเมื่อคืนนี้เป็นยังไง
้ รู้สึกยังไงบ้าง
เห็นความคิดไหมจิตเกิดอาการแล้วร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วก็เราจะจัดการกับความกลัวได้อย่างไรเห็นสัจธรรมอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะสอน
อืม อืม อืมอืมอืม
ถามนะไม่สอนนะ
อืม อืมให้พูดออกมาที่เราไปเจอมา
ใช่ ใช่
อืมนี่คือโค้ช
สอบอารมณ์ใช่
อ๋อพระก็พระที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เหมือนเป็นโค้ชของเรา
ใช่หมดเลย
โอ
แต่ละองค์เนี่ย
้
พระสายปฏิบัติเนี่ยท่านจะเป็นโค้ช
ไปในแบบธรรมชาติเลยเป็นโดยธรรมชาติ
ใช่แล้วก็ผลักให้เราไปทำ
เรียนรู้เอง
คือโค้ชส่วนใหญ่จะนั่งคุยกัน มันจะ no action
อืมมีไกด์ไหมมีไกด์เป็นไกด์ให้เขาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะเราต้องเชื่อว่าเขาฉลาดพอที่จะค้นพบ
แล้วจะเป็นโค้ชยังไงอะคะอาจารย์คนจะคิดว่าโค้ชเนี่ยต้องมาให้ชนะต้องมา
ไม่ ผิดคนเข้าใจโค้ชผิดหมดเลยที่เราเห็นในทีวีใครๆก็เอาชื่อโค้ชไปใช้ได้
บังคับ เหรอ ต้องฟังฉันนะฉันจะโค้ชเธอให้เป็นอย่างนี้เธอจะเปลี่ยนไปเลยเธอจะรวยเธอจะรวย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
อันนั้นเขาเรียกว่าพวก inspirer หรือพวก instructor
อ๋อ instructor
แต่เขาดันไปเรียกตัวเองว่าโค้ชไง
เออมันก็เลยเข้าใจนิยามความหมายที่ผิดหมดเลย
ผิด ไม่ใช่
โค้ชจริงๆเหมือนผู้รับฟัง
ฟังแล้วก็ ช่วยให้สมองที่มันเป็นสปาเกตตี้สมองยุ่งๆเนี่ย
อืม
เรายิงคำถามให้สมองมันจัดระเบียบ
อ๋อ เมื่อเห็นว่าเขามีแรงบันดาลใจแล้วอยากจะทำแล้วไม่ทิ้งไว้ ให้เขาลงไปทำให้ได้
แล้วเราทำด้วย บางทีเราทำด้วยเลย
อ๋อ อื
ใช่ไหมฮะ
มอืมอืม
อย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยจมทุกข์ตลอดเลยทุกข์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 แต่ก็พาไปยิงธนูบ้างพาไป
อืม
เล่นกีฬาอะไรก็ได้ที่ให้ไอ้ลบๆดำๆข้างในเนี่ยมันพุ่งไปกับลูกธนู
อืมอืม
หรือมันไปกับกอล์ฟ ตีออกไปเงี้ยอย่างเงี้ยก็เป็นฟา
ถ้าอย่างนั้นหัวใจของคนเป็นฟาหัวใจเขาต้องมีเมนหลักอะไรบ้างอาจารย์
ก็ต้องมี mindset เชื่อว่าทุกคนในโลกที่พัฒนาได้
โอ้ข้อแรกเลยเนาะต้องคิดว่าทุกคนมีโอกาสพัฒนาได้
ใช่เหมือนเราเกิดเป็นมนุษย์นิพพานในทุกคนต้องมั่นใจงั้นก่อน
อืม อืม
และที่สองเชื่อว่า เขาฉลาดพอที่จะ เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
อืมอย่าไปดูถูกความเป็นใครทั้งสิ้นเลยอย่าไปมองว่าเขาทำไม่ได้
ไม่ได้เลย ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าตัวเขาเองมองเขาทำไม่ได้ล่ะ เราจะดึงศักยภาพเขาได้ไหม
ก็ไม่เป็นไร ก็พาไปทำอะไรให้เขามั่นใจนิดนึงแล้วเขา happy
อ่า
แล้วก็หลอกเขาไปทำอะไรนิดนึงแล้วเขา happy ไม่เหมือนโค้ชเห็นไหมโค้ชใช้พูดใช่ไหม
เออ เออ
ผมใช้ทำฟาใช้ทำไง
อ่า
ฟาพาทำโค้ชชวนคิด
โอเคโอเคมาเริ่มชัดละเริ่มเคลียร์ขึ้น
คนหนึ่งชวนคิดคนหนึ่งชวนทำ
อื
ก็ไปคู่กันก็กลายเป็นคนเดียวกันได้
ม อ่า
แต่ถ้าไม่ work ก็ mentoring ให้
ทน
mentoring
mentoring เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือเล่านิทานยั่ว ใช้ storytelling ใช้หลักการเล่านิทาน
ทำให้เขาอยากทำ อืมมันก็แค่มีชื่อเรียกที่แตกต่างแต่จริงๆแล้วก็คือ
ก็ฟานั่นแหละคนเดียวกันทั้งหมด
<laughs> ก็คือทำหมดจับฉ่ายฟาเนี่ยย่อมาจากคำว่าจับฉ่าย
ใช่
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
แล้วตัวฟาเองเคยถ้าเกิดสมมติตัวฟาเองมีปัญหาบ้างอะ
เขาจะมีฟาซ้อนฟาอีก
ฮะจริงเหรอ
อย่างลูกศิษย์อาจารย์ลงไปฟาคนนั้นน่ะอาจารย์จะมองอยู่ข้างบน
อ่าอ่า อ๋อ
นี่ไม่ใช่หลอกซ้อนหลอก
อ๋อ
มันจะฟาซ้อนฟาเข้าไปอีกที
เขาก็ได้เรียนด้วยตัวเป็นฟา
ใช่ขณะที่เขากำลังดูแลกลุ่มอยู่เนี่ยอาจารย์ก็เป็นฟาเขาอีก
เอง อ่า
step นึงเลยซ้อนเลยระบบนี้ญี่ปุ่นใช้บ่อย
อ่า อ่า
ดั้งสูงสูงของธนูเนี่ย
ค่ะ
เลเวลสูงกว่าเนี่ยก็จะดูเลเวลต่ำต่ำต่ำส่วนอาจารย์เป็นเซนเซอาจารย์ก็ต้องดู
เออเออ เป็น center ย้อนกลับไปดูหมด
ย้อนลง อีกที ดูเรียงตั้งแต่7 6 5 4 3 2 1เลย
ถ้าสมมุติเราทำงานอะมันจะต้องมีแบบตัววัดผลเนาะ เวลาที่เราจะวัดผลฟาว่าเขาเป็นฟาได้หรือยังอะไรเงี้ยเราใช้อะไรวัดคะอาจารย์
ไม่มีอ่ะ ระบบฟาจะไม่มีการวัดผล
เหรอ ไม่ได้ดูจากผลจากคนที่เราเขาไปฟาเหรอ
ไม่เลยดูจากว่า เขาเปลี่ยนยุทธศาสตร์ เป็นไหม
อ๋อ
ฟาจะเป็นนักยุทธศาสตร์ฟาต้องมาเรียนวิชายุทธศาสตร์ฮะ
เหมือน ยังไงคะอาจารย์ยุทธศาสตร์เนี่ย
เรียน 36ซุนปินให้ได้ก่อนปิดฟ้าข้ามทะเลคืออะไรล้อมเว่ยช่วยเจ้าคืออะไร
นี่มันเหมือนแบบว่าเรียนรู้การเป็นขงเบ้งเลยนะเนี่ย
อ๋อก็ฟาก็ใช่อยู่แล้วครับ
<laughs> จริงเหรออาจารย์
เพราะว่าจบจากฟาแล้วต้องไปเป็นนักยุทธศาสตร์จากนักยุทธศาสตร์ก็เป็นนักการทูต
อ๋อ
มันเป็น step ของการ leadership
คือจริงๆแล้วมันคือเกี่ยวเนื่องกับการที่จะเป็นที่ปรึกษาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แล้วเพราะในสมัยอดีตโบราณกาลเนี่ย
อุ้ยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
อาจารย์ขงจื้อเนี่ยเป็นฟานะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผลิตลูกศิษย์ออกไปเป็นนายทหารไปเป็นรัชทายาทไปเป็นอะไรที่อย่างนั้นหมดเลย
นี่มันเหมือนฝ่ายบุญเลยเนาะ
บูด้วยรบก็ได้บุญก็ได้
อ๋อ
จริงนักรบทั่วไปก็ วางยุทธศาสตร์เก่งอยู่แล้ว
เออใช่ใช่พอเราจะออกจริงๆมันต้องรู้เรียนรู้
ครับ อันนี้ก็เป็นสำนักคล้ายๆกับสร้าง leader
อืมแต่มันต้องสร้าง leader จากข้างในเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยในให้ลึกซึ้งมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเป็นผู้บริหารจะต้องมี mindset ยังไงค่ะพักสักครู่ค่ะ
ศาสนาพุทธเนี่ย เรามีป้ายเป็น วงล้อธรรมจักรใช่ไหม
ค่ะใช่หมุน
ก็มรรคมีองค์แปด
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
พอฟังอาจารย์แล้วตารู้สึกว่าฟาเนี่ยจริงๆแล้วคนทุกคนควรจะเรียนรู้ แล้วก็ควรจะเป็นให้ได้มันจะสามารถช่วยหลายๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องปัญหาในครอบครัว
อืม
เรื่องปัญหาในการทำงานใช่ไหมอาจารย์
อืม อือฮึ
คือ เราเข้าใจฟาผิดหมด <laughs> มาตลอดเลยอะคือเราจะเข้าใจว่าฟา คือปัญหาของกูฟาเอาไปแก้ <laughs> กูไม่ต้องแก้ ในความรู้สึกของเราอะเราจะรู้สึกอย่างนั้นคือถ้าเรามีฟาคือเราไม่ต้องทำอะไรให้ฟาจัดการ ถามอาจารย์ค่ะผู้บริหารทุกคนควรจะมีฟาเป็นของตัวเองไหม
ควรเป็นฟาด้วย
ไม่ใช่แค่มีใช่ไหม
ต้องไม่ใช่แค่มีนะก็ควรจะมีเพราะอย่าลืมนะครับ ผู้บริหารระดับสูงกับพนักงานระดับล่างเนี่ย
ค่ะ อืม
ฟาเป็นตัวเชื่อมให้สองคนเข้าใจกัน
อ่าใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดตัวเขาเป็นฟาเองมันก็ง่าย
เขาก็เข้าไปหาระดับล่างได้เลยถ้าเขาเข้าใจ
ใช่ แล้วในบริษัทจะมีไซโลเยอะ
อืม
ไอ้แผนกนี้แผนกนี้แผนกนี้มันไม่คุยกันเลย
อ่าตามแนว
มันขาดตัวน้ำประสานอ่ะ
ใช่
นั้นฟาเนี่ยถ้าผู้บริหารอยู่ข้างบนแล้วเป็นฟาเนี่ยก็จะเชื่อมตรงนี้ได้หมดเลย
หนูกำลังคิดเห็นว่า ผู้บริหารที่เป็นแบบนั้นได้ต้องมีแนวคิดแบบอาจารย์อะที่อาจารย์เป็นอะแล้วก็ทำกับ ลูกศิษย์อาจารย์ที่มีหมวดหมู่แบบมีดั้ง มีอะไรที่มันให้ทุกคนได้เป็นทุกหน้าที่ไม่มีใครสำคัญกว่าใคร
ครับ อาจารย์เป็นเอใจครับ
ไม่มีใครเจ๋งกว่าใครแต่ทุกคนได้เห็นว่าตัวเองมีความสำคัญในจุดไหน
ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมอาจารย์เออหนูรู้สึกอย่างนั้นแต่ ด้วยความที่กิเลสมนุษย์อะเนาะมนุษย์ทุกคนก็ อยากเจ๋งอะ อยากเก่งที่สุดอะไรเงี้ยอาจารย์คิดว่า เราจะทำยังไงให้ เรารู้ว่าความเจ๋งมันต้องอยู่ถูกที่ถูกทางเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเราต้องเจ๋งตลอดทุกๆเรื่องเราอ่อนแอได้บ้าง
ในฐานะฟานะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีเวทีเขาได้เกิดอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์ก็จะมองหาอย่างคุณตาสมมติอ่ะก็ให้ลองอันนี้
ค่ะ เออ
failure ก็ไม่ว่ากัน
อ่าเออ
ลองอันนี้พ อคุณตาได้เติบโตทางด้านนี้อาจารย์ก็รู้จุดแข็งแล้ว
อ่า
คราวนี้ก็จะหา identity ให้ได้แล้ว
อื
ใช่ไหม
มต้องลองไปทำดู
ใช่แล้วก็ผลักดันให้เป็น the best ทางด้านนี้
อืมไม่มีใครเก่งทุกด้าน
ใช่แล้วเก่งกันคนละด้านสุดท้ายมารวมตัวกันมันก็ perfect เลย
เออใช่แต่ว่าตอนที่เก่งแต่ละด้านแล้วรวมตัวกัน perfect แล้วไอ้จุดอ่อนของเราอะคะเราจะยอมรับไอ้จุดอ่อนของเราได้ยังไงว่าเราไม่ได้เก่งด้านนั้นแล้วน้อยใจเสียใจ
ตามหลักแล้วเนี่ยจะไม่เล่นเรื่องจุดอ่อน
อืม
จะเล่นเรื่องจุดแข็งเพราะการเข้าไปพัฒนาจุดอ่อนคนใช้พลังงาน7เท่า
โอ้โห
แต่ขณะที่เข้าไปพัฒนาจุดแข็งใช้พลังงานแค่เท่าเดียว success เลยและจุดอ่อนก็หายไปด้วย
อืม
ไม่เล่นกับจุดอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มองจับผิดไม่มองจุดอ่อนจิตวิทยาสมัยใหม่
อืม
เล่นที่จุดแข็งเล่นที่ strength แล้วไปข้างหน้าเหมือนที่นิสัยอาจารย์ตอนเด็กๆอ่ะที่ถามมาตอนแรกเห็นนะ
อ่ะ ค่ะ
อาจารย์มีจุดอ่อนเยอะแยะโอ้ก็เล็กหลังก็หักช่างหัวมันก็
เออมีปม อืม
มีจุดดีจุดอื่นแล้วก็พุ่งเราไปทางนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
อืม ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าเอาไปใช้ในชีวิตทุกคนได้หมดเลย
ได้หมดเลยทุกคนได้
แค่คุณมองเห็นจุดแข็งจุดดีของคุณ
จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ สนุกสนุกนะ
ค่ะ อ่ะ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
คนไทยอ่ะ ไปหมกมุ่นอยู่กับทุกข์กับสมุทัย
ใช่ใช่
ไอ้ทุกข์กับสมุทัยเนี่ยศาสนาอื่นเขาค้นพบมาตั้งนานแล้ว
อ่ามันแก้ไม่ได้หรอก
แค่รู้ก็พอ
เออเออ
พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น positive psychology จิตวิทยาเชิงบวกนะ
อืมอืม
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าก็ตั้งนิโรธสิตั้งเป้าตั้ง purpose เกิดมาเพื่ออะไรเพื่อคนอื่นเพื่ออะไรอาจจะไม่ต้องถึงนิพพานหรอกย่อย purpose ออกมาแต่มรรคมีองค์8ต่างหากที่เราไม่เล่นกัน
เป้า อืม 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 อ่าซึ่งเป็นหนทางด้วย
แล้วก็เที่ยวจะไปหาทุกข์คืออะไรทุกข์ คือทุกข์ก็ไม่ต้องไปหาแล้ว
เพราะมันเป็นอยู่แล้ว
พุทธเจ้าก็บอกแล้วอยู่ที่ใจก็จบแล้วไม่ต้องไปทำรีเสิร์ชอีกแล้ว
เออ เออ
พอเราคุยเรื่องทุกข์ปั๊บมันจะมีจำเลยมีโจทย์
อืมว่าใครทำให้ทุกข์
ใครทำให้กูทุกข์หาโจทย์หาจำเลย
แล้ว อ่าหาถูกผิด
ใช่สมองก็เลยเสื่อมหมดเลย
อ่า อืม
กำลังใจก็พังไปด้วยในขณะที่ผมกำลังมาคุยเรื่องนิโรธ
เพราะ อืม
นะ
ทำยังไงจะออกจากทุกข์
เราจะทำ ใช่ไม่ต้องคุยเรื่องทุกข์เลยฮะ
เออคุย
คุยเลย
เรื่องการหนทางออกจากทุกข์ดีกว่า
ใช่คุยที่นี่เลยฮะสุดท้าย
อ่าเป้าที่เราจะหลุด
แม้แต่ทุกข์ยังไม่นิยามเลยในชีวิตผมไม่มีคำว่าทุกข์หรือสุข
อ่า เห็นมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่คิดถึงมันด้วยซ้ำไปเพราะมี
ถ้าถึงสมมติอาจารย์เจอปัญหาในชีวิตอาจารย์ทำยังไงสมมติปัญหาเรื่องนึงเข้ามาในแต่ละวัน
ในหัวของฟ้าไม่มีคำว่าปัญหามีแต่คำว่างานวิจัย
อืม อืมอืมเออมันดูไม่หนักเลยเนาะพอบอกว่าเป็นงานวิจัย
มันเป็นงานวิจัยก็ธรรมะวิจัยไง
อ่า วิจยะ
โพชฌงค์เจ็ดอ่ะ
เออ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 
หลวงพ่อปิยะสมควรตั้งชื่อมาให้ก็ต้องใช้ให้ได้ใช่ไหมฮะพอเราเป็นงานวิจัยหมดเลยเช่นถูกผัวทิ้งเนี่ย
ค่ะ เออ
ไม่ใช่อันนี้เป็นภาษาทุกข์
ใช่
มันต้องตั้ง purpose กับทิฏฐิใหม่
ยังไงคะอาจารย์ถ้าถูกผัวทิ้งนี่ทุกคนเป็นอยู่แล้วโดน
ไม่มี ก็เปลี่ยนใหม่ก็งานวิจัยเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งจะก้าวไปข้างหน้าคนเดียวทำอย่างไรโจทย์มันเปลี่ยนไปไหม
อ๋อเราจะอยู่อย่างไรด้วยตัวเราเองคนเดียว
ถูกต้อง
ไม่ได้รู้สึกว่ากูต้องถูกรู้สึกว่าถูกผัวทิ้งถูกทิ้งถูกทิ้ง
ไม่ใช่ คือคลังคำศัพท์ที่เป็น negative เนี่ย <coughs> ไฟล์เนี่ยพวกผมจะพาลบทิ้งให้หมดเลย
อ่า อ๋อ
<coughs> เราจะมีกิจกรรมต่างๆ <coughs> ที่มาคุยกันว่า คำพูดที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยมันเป็น negative หรือ positive
อืมอืม
ถ้า negative ปั๊บเปลี่ยนเป็นคำพูดใหม่
แต่มันก็เรื่องเดียวกันแต่ให้เรามีมุมมองใหม่
เรื่องเดียวกัน <coughs> จากถูกผัวทิ้งพูดใหม่เป็นอะไรฮะ
อยากอยู่คนเดียวได้ยังไง
จะอยู่คนเดียวได้ไงอยากอิสระเสรีอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำแล้วโอ้มันเป็นอะไรที่แบบใช่
โอ้เป็นความสุขของฉัน เออฉันมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ฉันอาจจะถูกจองจำไว้นานแล้ว
ใช่
อื
ไอตัวหน่วงนั้นหายไปจากชีวิตกูแล้วรู้สึกเบา
ม โอ้รู้สึกดี
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือฟาที่เขาจะพาเราไปข้างหน้าไปที่นิโรธแล้วก็มานั่งคุยที่สัมมาทิฏฐิคือ
โอ้
mindset สัมมาสังกัปโปคือ
เออ
vision กันนั่งคุยว่าไปข้างหน้าได้อย่างไร
แล้วมันก็เรื่องจริงด้วยนะก็เรื่องเดียวกันแต่เรามองจากปัญหาให้เป็นปัญญาเท่านั้นเองเนาะ
ไอ้คำนี้ชอบมาก
เออ
มันมีแต่ปัญญา
ใช่ มันเห็นเลยอะว่าแค่เราเปลี่ยน mindset ชีวิตเรารุ่งโรจน์เลยอะเมื่อกี้อาจารย์พูดปุ๊บหนูรู้สึกเออต่อไปนี้ผู้หญิงที่อกหักอย่าไปคิดว่าโดนผัวทิ้งโดนผู้ชายทิ้งแต่รู้สึกว่าฉันกำลังจะเป็นอิสระและมีชีวิตของฉันเอง
ใช่แล้วไอ้หน่วงหลุดไปแล้ว
<laughs> ใช่มันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอะฉันจะต้องสวยฉันจะต้องแบบ พร้อมมากกว่านี้จะได้ไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าในชีวิต
ใช่ไปข้างหน้า
เออชีวิตต้อง
ไปข้างหน้า
move on go on อาจารย์คิดว่าอย่างนี้เนี่ย เมื่ออาจารย์เป็นฟาเยอะๆอาจารย์คิดว่าถ้าเราจะเป็นผู้บริหารนะคะในฐานะรายการธรรมาภิบาลเนี่ยเนาะผู้บริหารเนี่ยต้องมี mindset แบบไหนอาจารย์บอกว่าอย่างแรกเลยคือเขาต้องเป็นฟาล่ะแล้ว mindset ของเขาเขาต้องเป็นยังไง
ส่วนใหญ่ศาสนาพุทธเนี่ย เรามีป้ายเป็น วงล้อธรรมจักรใช่ไหม
ค่ะใช่หมุน
ก็มักมีองค์8อะ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเองปรับ mindset ใหม่เป็น growth mindset
อืม อื
ใช่ไหมปรับสังกปรใหม่
ม
vision นะฮะ
อืม
ว่าสุดท้ายเรามาเปิดบริษัทด้วยกิเลสตัวใดมาเปิดบริษัทอยู่ตอนนี้
อืมอืม
เรามาโลภโกรธหลงอะไรอยู่
อ
ในโลกือนาคตเนี่ย
ม
บริษัทสมัยใหม่มันจะทำเพื่อสังคมมากขึ้น
เออมันต้องเป็นอย่างนั้นเนาะอาจารย์เนาะเรื่องนี้น่าคุยมากเลยเรื่อง
ครับ
New Normal เรื่องที่หลังจากโควิดแล้วผู้บริหารจะต้องปรับตัวอย่างไร
อืม
เศรษฐกิจจะเป็นไปในรูปแบบไหนธุรกิจจะเป็นไปอย่างไรแม้กระทั่งการใช้ชีวิตก็ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะหลายอย่างมันถูกเซตใหม่หมดมันเหมือนถูกเซตใหม่จริงๆหลายบริษัทก็ถูกปิดไปวิธีการเดิมๆหลายเรื่องมันเหมือนกับถ้าพูดตามหลักธรรมอ่ะมันมีไตรลักษณ์อะเนาะ
อืม
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้เราเห็นเนาะจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรยั่งยืนไปตลอด
ครับ
แต่มันสิ่งสำคัญคือมันจะปรับตัวได้อย่างไร
อันนี้แหละสำคัญ
เอออาจารย์หลักการที่เราจะปรับตัวได้อย่างไรอยากให้อาจารย์แบบให้แนวไว้นิดนึงไว้เพื่อเป็นน้ำจิ้มในเทปหน้า
ก็แล้วแต่จะชอบถ้าชอบมรรคมีองค์แปดก็ไล่เอาเลยฮะ
อืม
ทิฏฐิได้ยัง
อืม
vision ได้ยัง
อืม
สัมมาวาจาปากเราเป็นยังไงลูกน้องหายหัวหมดสัมมา action กิจกรรมที่เราทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ตัวเองหรือประโยชน์คนอื่น
อื
สัมมาอาชีโวมี
ม
skill ตัวไหนไหมที่มัน match กับสถานการณ์นี้สัมมาแปลว่าสมดุลนะ
อ่า
สัมมาแปลว่า อะไร optimize สัมมาหมายความว่า match กับสถานการณ์นี้สัมมาไม่ตรงกลางเป๊ะนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
นะแล้วก็ปรับขึ้นไปโฟกัสสัมมาสมาธิสัมมาวิริยะสัมมาขยันเนี่ยก็ว่าไป
อืมอืม
สัมมาสติสำคัญที่สุด
อ
เนี่ยก็ใช้มรรคมีองค์แปดหรือจะใช้โพชฌงค์7ก็ได้
ืม ค่ะ
ตั้งสติก่อนโอเคไหมจิตเรานิ่งไหมถ้าจิตเรายังส่ายอย่าเพิ่งคิดอะไรทั้งสิ้น
อืมอืม อืมอืม
มาธรรมวิทยะพิจารณาข้อดูต่างๆว่า เราทำธุรกิจทุกวันนี้เราใช้ความรู้สึกหรือว่าเราใช้แฟกต์กันแน่
อืมถ้าทำตามอารมณ์ก็อาจจะมีผลแบบหนึ่งถ้าทำตามสิ่งที่เป็นจริงก็จะได้ผลอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ ใช่แล้วก็ควรจะมีการทดลองย่อยๆ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ผมสอนฟาจะสอนเยอะมากคือเรื่อง Design Thinking
อืมเขาใช้กันเยอะนะตอนเนี้ย Design Thinking
ครับ และ เป็นหลักธรรมทั้งนั้นเลยฮะ
อ่า
Empathy เนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือ Empathy งั้นเลย
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูหัวอกชาวบ้านว่าเป็นยังไง
จริง
นั่นคือ Empathy
จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีคนใช้ empathy แล้วก็ Design Thinking ผิดๆอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็ ยังไม่เข้าใจธรรมะไง
ใช่ อันเนี้ยคือเขาจะใช้ในหลักการของหลักธุรกิจไป แต่
โอ้
ถ้าไม่เข้าใจคำว่า Design Thinking อย่างลึกซึ้ง มันจะไม่ได้เป็นผลอย่างที่อาจารย์กำลังพูดถึงอยู่
อืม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 
เดี๋ยวสิ่งนี้ค่ะอยากจะขอโอกาสอาจารย์ในเทปหน้านะคะ ที่จะพูดถึงเหมือนวันนี้เราเข้าใจฟามากขึ้นแล้วว่าจริงๆแล้วถ้าคุณจะมองว่าคุณจะเป็นฟาได้ คุณจะต้องรู้อะไรและคุณจะต้องเป็นอะไรได้ เทปหน้าเราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งในเรื่องของ
อืม
มุมมองในการที่จะทำธุรกิจในยุคต่อไปในยุคของ เรียกว่า New Normal นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณเซนเซมากเลยค่ะอาริกาโตโกไซมา
โอคาเกะซามาเดขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ หลวงพ่อเจ้าขาตาฟังวันนี้แล้วนะคะตาตื่นเต้นมากเลยตารู้สึกว่าเรื่องราวของฟ้าเรื่องราวของสิ่งที่เกี่ยวกับการเป็นผู้ที่จะแนะนำคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญอยากจะรู้ว่าในธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมีคำใดที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็มีมุมมองใดที่เกี่ยวกับความเป็นฟ้าบ้างไหมคะอยากให้หลวงพ่อช่วยเล่าให้ตาฟังหน่อยค่ะ
ผู้นำที่ดีจะต้องมี คนอยากตาม ผู้บริหารที่ดี ก็จะต้องมี ลูกน้องที่ดี ลูกน้องที่ดีกับนายที่ดีเนี่ยเป็นของคู่กัน ต้นไม้ใหญ่ ลำพังแต่เป็นต้นไม้เฉยๆแต่ไม่มีกิ่งก้านสาขา ดอกใบ เมล็ด ผล ย่อมไม่มีนกกามาอยู่อาศัยฉันใด ผู้ใหญ่ที่ปราศจากน้ำจิตน้ำใจ ปราศจากเมตตาธรรม ปราศจากการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเห็นอกเห็นใจผู้น้อย ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ ดีไม่ได้ อาจจะเห็นแก่ตัวเกินไปดุเกินไปลงโทษมากเกินไป หรือว่าขาดการสังคมสงเคราะห์ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินในชีวิตของลูกน้อง แต่ไม่ได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่เลย อันนี้ผู้ใหญ่นั้นก็จะไม่ได้ใจของผู้น้อย เพราะฉะนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ มีจิตเมตตาในขณะเดียวกันก็มี ความรู้สึก ที่อยากจะฝึกฝนอบรมลูกน้องให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเหมือนกับที่ตนเป็นขอเจริญพร
แม่พอครั้งนี้ตาได้คุยกับอาจารย์นะคะทำให้ตารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะทำให้ธุรกิจหรือว่าชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจความเป็นฟาจริงๆมีเพื่อนเป็นฟาหรือว่าเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วนำมาใช้กับชีวิตเราได้เนี่ยโอ้โหนอกจากตัวเราธุรกิจเราสังคมก็จะดีขึ้นด้วยค่ะคราวหน้าค่ะเรามาพูดให้ลึกซึ้งและให้เข้าใจในหลักการของการทำธุรกิจในยุค New Normal กันค่ะอย่าลืมนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะพบกับเราคราวหน้านะคะธรรมาภิบาลวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ